ปวดอยู่ลูกอ่ะ
ยังปวดอยู่
ปวดคือจะถ่าย
อืม ปวดคืออยากถ่ายแต่บ่ถ่าย
โดย
อ่า มันอยากอ่าเรื่องลำไส้นี่มันอยากปัวยากเลยพี่น้องมันแบบ มันบ่คืออันนั้น มันบ่คือแบบคนเฮายังแข็งแรงอยู่ อืมแล้วกินได้อยู่บ่ขนมไข่
โดยเพิ่นกิน
มันกินอยู่
โดย
โอ้ แม่กับน้องเอาไปใช้ซะแม่กับน้อง
ขายหน่อไม้
ไปขายหน่อไม้ไปขายอยู่ไสละ
โดย อยู่บ้านใน
มีตลาดบ่
บ้านใน
บ่มีตลาดบ่ในบ้านในนะ
บ่แล้วไปขายตามเฮือนคนนี่แหละ
อ๋อไปขายโลกขาย ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยคือหนึ่ง มาพบมาพอกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อยพี่น้อง อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเลยเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะเข้ามาเวเวียนอยู่ทางบ้านทางเรือนของเมตูทา อีกเช่นเก่าเช่นเดิมพอดีทางทีมงานเพิ่น มามื้อนี้เนาะ ส่วนบ่เวียงมาเอ่อหาทางเมตูทาแต่ว่าเพิ่นได้เข้าไปถ่ายก่อนแล้ว เพิ่นมีเครื่องของมามอบให้เนาะเครื่องชุดนักเรียนเนี่ยพี่น้อง เนี่ยอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะมามอบให้ทางครอบครัวเมตูทา ว่ามีผู้รักผู้ใหญ่ช่วยเพิ่น ก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี หลายคนก็ดีใจ เพราะเป็นครอบครัวที่ว่าทุกข์ยากลำบากก็ดีแต่ว่าผู้ที่ชุมเฮาได้ต่อเติมให้แต่ก่อนก็มีอยู่เพิ่นมาเฮ็ดให้เทื่อนึงล้มเอาไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่ล้มออกไปในปัจจุบันนี้ก็ ชุมเฮาได้เข้ามาเฮ็ดให้ใหม่ ทางเฮือนครัวเนาะพี่น้องเนาะทางซานเพิ่นนั้นเฮ็ดให้ใหม่เพิ่นพอเพิ่นมีมันอยู่ก็แปลก แปลกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แปลกแบบเอื้อยเอื้อยน้องเพิ่นนะพี่น้อง แบบว่า เพิ่นบ่เพิ่นบ่ต่อไฟให้กันใช้หั้นนะพี่น้อง ถ้าเป็นหมู่บ้านบ่เวียงนี่ สิต่อไฟลงมาเลยให้ได้หลอดหนึ่งหรือว่าสองหลอด ให้ใช้หรือว่าปลั๊กไฟเฮาใช้ อ่าน้ำเฮือนน้ำหยังหั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็บ่มีจนเฒ่าแบบว่าบ่เวียง มาถ่ายได้เห็นแล้วก็ได้ซื้ออัน โท อันแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ให้ อันหนึ่งพอมีอันไผกินข้าวกินน้ำตอนคืนเนาะพี่น้องเนาะ มันนี่ก็คือว่า เหลือแต่ห้องน้ำแหละพี่น้องยังบ่ได้เนาะ เหลือแต่ห้องน้ำยังบ่มี จังใดก็ รอติดตามกันต่อไปตั้งแต่มีผู้รักผู้ใหญ่ดูตนสงสาร หรือว่าเมตตาเนาะพี่น้องเนาะ อืมมันยังเว้าง่ายๆยังในในท้องอยู่ เลยเว้าอยากช้าแหน่จักหน่อย ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ได้เนาะ บางคนเพิ่นก็อยากให้บ่าวเวียงพักผ่อนก่อนแต่เว้าง่ายๆว่าเรายัง แข็งแรงอยู่นะพี่น้อง แข็งแรงอยู่แบบ บ่ค่อยอยู่ล้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่เรือนก็ปกติครับอยู่เรือนก็ ออกไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแบบนั้นนะก็เลยออกมา หาอัปคลิปหรือว่าถ่ายคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเช่นเก่าเช่นเดิม ก็อ่าเสร็จจากเคสนี้หรือว่าถ่ายคลิปนี้แล้ว บ่าวเวียงเองก็สิได้เดินทางกลับเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางกลับจั่งใดก็เบิ่งชมนำกันพี่น้อง ติดตามกันนำกันเนาะ ว่าเราได้ ถ่ายพ่อแม่พี่น้องถ่ายทอดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่เพื่ออยากให้ อ่าพ่อแม่พี่น้อง คิดหรือว่าอยากจะช่วยเหลือเนาะ ต่างสิ่งต่างๆนะเนาะข้าวน้ำซ้ำปลาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ในรายของแม่ตู้เพิ่นหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แม่ตู้เพิ่นก็เว้าง่ายๆว่าบ่มีลูกได้เอาหลานมาเลี้ยง เอาหลานมาเลี้ยงแล้ว เว้าง่ายๆว่า มูลมั่งบ่มีแต่เขาเลยบ่อยากเบิ่งเว้าง่ายๆซะเป็นทำนองนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็เข้าไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ยแล้วเข้าไปเยี่ยมเบิ่งเพิ่นอีกก่อนพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องไป ไปยังมาบ่ ฮะ
เอาส่งไปพิษตัวเอาตัวใหญ่โพดมาให้น้อง
<laughs> ใช่บ่ได้บ่
แม่นสิเอามาเปลี่ยนเพราะว่าตัวตัวนี้น่าจะเป็นของน้องเดือน
ฮะ อ๋อ
ที่ว่าจะพ้นเพราะว่า
ครอบครัวนั่นเนาะ
โดยเอาสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีคือกัน
โดย
อ่า
เดี๋ยวเวียงสิเข้าไปหาทางแม่ตู้เพิ่นก่อน
โดยโดยโดย เปิด
ใช่บ่ได้บ่ล่ะ เบอร์ใหญ่โพด
เบิ่งเบิ่งก่อนสิเปลี่ยนกัน
อืม พี่น้อง เข้ามาทางนี้ก่อน อืม อืม <coughs> อ่าเนาะพี่น้องเนาะ ยังดีแต่ว่าเพิ่น ป้าโอบอกให้เพิ่นแปลงทางเข้ามาในมื้อนั้น มันก็ นั่นไงพี่น้อง โอ้ยยังเลยเพิ่นมาจูดขยะมันบ่ไหม้บ่ น้ำก๊อกไปกล้วยทางลงพุ่น อ่าสบายดีเด้อ โดย เอาใส่น้องบ่ได้อยู่บ่ซะ
โดย
ผู้หญิงอะนะ พอดีเพิ่น
โดย
เปลี่ยนตัวใหม่ ไหนแม่ตุฮะใครในบ่กินยามื้อเพิ่นซื้อมาให้ เออคือสิบ่ได้ <laughs> ยินดอกพี่น้อง
มันยังปวดอยู่ลูกอ่ะ
ยังปวดอยู่
ปวดคือจะถ่าย
อืม ปวดคืออยากถ่ายแต่บ่ถ่าย
โดย
เอ่อ มันอยากอ่าเรื่องลำไส้นี่มันอยากบัวยากเลยพี่น้องมันแบบ มันบ่คืออันนั้น มันบ่คือแบบคนเฮายังแข็งแรงอยู่ อืมแล้วกินได้บ่ขนมไข่
โดยเพิ่นกิน
เพิ่นกินอยู่
โดย
โอ้ แม่กับน้องเอาไปใช้ซะแม่กับน้อง
ขายหน่อไม้
ไปขายหน่อไม้ไปขายอยู่ไสละ
โดย อยู่บ้านใน
มีตลาดบ่
บ้านใน
บ่มีตลาดบ่ในบ้านในนะ
บ่แล้วไปขายตามเฮือนคนนี่แหละ
ไป อ๋อไปขายลอกขายตามเพื่อนคน
โดย
อืม ไปลอกขายตามเพื่อนคน
ได้หุงแล้วมัน
ได้หุงแล้วก็ดีใจดีใจ
หุงข้าวเหนียว
หุงข้าวเหนียวเป็นแบบไรหุงข้าวเหนียว มันก็สุกอยู่บ่
โดย
เบิ่งฮะ เออข้าวเหนียวบ่หุง
โดย
แต่มันสิอยากแซะเนาะ
ข้าวเหนียว
อืม ข้าวเหนียวมันก็อย่าอืดนะกินก็อืดคือเก่า กินกับไข่อ่ะ เป็นกินกับไข่คือเก่าเนาะ อ่ะน้องแมวนั่นนะ ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นมาแม่จ้ะ
โดย
ตอนแรกน่ะมานอนพี่ สิเข้าโรงเรียนบ่บัดนี้นะ
โดย
เอ่อ น้องแม็กบ่ได้เข้าร้องใหญ่แน่เนาะ
โดย
ใหญ่นะมีแต่ว่าให้น้องๆเข้าโต ปึ้มก็มีบ่ปึ้มเพิ่นก็ซื้อมาอยู่บ่
โดย
ซื้อมาอยู่เนาะ เป็นเกิบซื้อมาให้ไผจะเกิบตัวนี้
ก็
น้องนี่
เอามาข้างนอกเนาะ
อืม เลยเลย ตั้งใจเฮียนนะลมอยู่บ่พอดีอยู่บ่
ดีแหละ
ฮะ
ดี
เจ้าชมเบิ่งแหนะ
โดยสำพอดีได้สำ
เออ อืมเมื่อกี้นี่มันใหญ่โพด
โดย
ลมฮอน้องแม่กุ้มยักษ์
โดย
<laughs> เออ
จืด
อืมเสื้อขาวนะเสื้อขาวกับสิน เสื้อขาวกับสินพอได้นั่น น้องน่ะเคยเข้าแล้วบ่น้อง
ก็ยังไม่ได้เข้าอีกที
ผู้หญิงเหรอนะ
โดย
ผู้นี้ก็ยังบ่เข้าเกลือบ่
โดย
อ๋อคำลงไปนี่โดยเป็นลงของผู้นึง
โดย
อยู่ใช้โรงเรียนอยู่บ้านนี่
อยู่ เหนือวัดอันนี้
ภาคคุณบ่
โดย
อ๋อ อืม ห้อนห้องใดโรงเรียนอยู่
ห้องพระหา
บัดไปมอไปเรียนอยู่ใช่
ไปเรียนอยู่บันดือ
พุทธ
โดย
อ๋อ อืมเรายังให้ร้านเราใส่ให้เบิ่งได้น่ะ <laughs>
ใส่ก็อาบน้ำก่อน
อาบน้ำก่อนจังใช่
มันยังมีตมอยู่
มาแต่ใส่
มาแต่เสียหญ้าซอยหมู่
อ๋อไปเสียหญ้า เพิ่นจ้างบ่
ซอย
ไปช่วยเพิ่นหญ้ายังอะนะ
หญ้านะ
หญ้าให้น้าเสียเอาบ่ใช่
โดย
เออ กี่ว่าไปหาปลาขอนนะ <laughs> อืม ดีได้ได้เข้าห้ามเฮียนเฮาจังสิมีความรู้ อ่าเพราะว่าจะได้นั้นอ่าได้เขียนออก เขียนชื่อพ่อแม่ เขียนหันเขียนนี่ อืมเจ้าก็ไปคือกัน ไปเชียร์งาน
โดย
อ๋อไปกับน้องเนาะ
โดย
เออ ไปกับน้องแม่ตู้อยู่เพื่อนผู้เดียวมื้อนี้เนาะ
โดย
หากนมาชุมเจ้าบ่
โดย
เดี๋ยวหุงข้าวหุงหยังไว้เพิ่นน่ะพากันไป
โดย
โอ้ อืม หุงข้าวหุงหยังไว้ให้น่ะพากันไป มากยังอันนั้นละ
มันขี้พูน
โอ้คือเขียวมันยังไม่สุกบ่
โดย
เอามากินแบบไรใช่
มากินในมัน กินกับส้ม
โอ้มากินส้ม
โดย
อืม โดยโดย บนนังพื้นนังไฟเอาสังกะสีมาขังไว้ในเด้อทางนั้น ทางฟ้า
โดย
ยันไฟมันเต้นใช่ อันใหม่ตอนคืนโอ้ยพอแห้งได้ แซ่บอยู่บ่กินข้าวแม่ตุ แล้วว่าเราแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่กินข้าว แต่มันยากนำทายบ่
อืม โอ้ อย่างนะ คำไปกวดลำไส้คำไปปัวลำไส้ก็ ว่าง่ายๆก็ยันแม่ตู้เพิ่นสิ เมื่อยแบบอันถ้าปวดกวดลำไส้นี่สิเมื่อยเพราะว่าเขาสิใช้ไฟ เฮ็ด ยันแม่ตู้เพิ่นสิเมื่อยพี่น้องคันคนเฮาปกติแข็งแรงยังน้อยยังหนุ่มนี่ก็ยัง อ่อนเพลียไปได้เติบเลย ออกมาแต่กับไฟส่อง ใส่ไฟส่อง เพอๆนี้ ช็อกไปเลยบางคน มีแต่กินยาไปนะ กินยาไป เราเคี่ยวหมากบ่
โดย
เออ เราเคี่ยวหมากเนาะ คำบอกเคี่ยวหมากเคี่ยวยังมานะ อืมเป็นนั่นน้ำใสหรือบ่น้ำ
ก็บ่อยากใส่ปานใด
อ๋อ มันยังอันนั้นอยู่เพราะว่ามันบ่คืออัน เฮาหยุ่มเรื่อยเฮาต้องหยุ่มเรื่อยใส่เรื่อย ใส่มันเรื่อยมันจังสิใส่ หยุ่มใส่หยุ่มใส่นั่น หยุ่มหยุ่มมันให้มันหยุ่มออกนั่นเล็กน้อยพยายามเล็กน้อยยันว่ามันอันนั้น มันสิหัก ตัวนั้นตะกี้ก็ทางลงไปแหละเป็นอะไรคือว่าอะไรมันไป
น้องเฮ็ดฮัก
เกินทางเน่าขึ้นมาได้บ่
โดย
อ๋อมันดูตรงดุมพุ่นเลย
โดย
โอ้ อืม แต่ละมื้อนี่แม่นี่ไปหาหน่อไม้ขายเนาะ
โดย
ไปหาหน่อไม้มายังขาย พอได้เงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำมันเบิดก็ซื้อไว้ โอ้ทำไมตู้เพิ่น อืม <laughs> เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ เจ้าน่ะ
บ่ได้ยิน
<laughs> เราบ่ได้ยินพี่น้องเลย
มันปวด
อืม
อยู่ก็บ่ม่วน
อืม อยู่บ่ม่วนมันปวด คือว่า อันนั้นน่ะแหละ
ก็มันฮ้อนหลัง
ฮ้อนลัง
ฮ้อนบูบู
อ๋อ ฮ้อนดังฮ้อนบูบูแล้ววะ อืม จักมุ้งเพิ่นมาแต่เก่าแม่เจ้าไปขายหน่อไม้
ก็บางเทื่อก็ตอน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 แลง
ก็อ่านแล้วเอ้
ขายจนเท่าเบิดพุ่นบ่
ย
โดย
คือปวดคือกระป๋อม
ได้แต่บ่หน่อไม้เพิ่นเอาไปขาย
บ่จักบ่ได้เห็นมัน
ตั้งแต่เพิ่นแม่ตู้ว่าเราไปขายหน่อไม้
โดย
อืม โน่ยโน่ย เลย อืม เนาะพี่น้องเนาะ หลักๆแล้วในตอนเว้นนี่ว่าง่ายๆว่ามีตู้อยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
จากหน่อยน้องๆนี่ไปเข้าโรงเรียนนี่แฮงแล้วเนาะ
โดย
มีแต่ว่าหาเนี่ยอยู่ในกินแบบว่าคือว่าหาแล้วนี่ก็แม่นลงไปไว้ในหม้อน้ำหัด
โดย
เดี๋ยวเราอยากเราหากินเองเรา
โดย
อ๋อ คือว่าเจ้าคำบ่ได้อันนั้นก็แม่นไปหาขี้ซี
โดย
อืม หาขี้ซีไปหาหน่อไม้จักหน่อยยามแล้งบัดยามแล้งได้ไปหาหยังบิดยามหน่อไม้
ก็ไปหากุจิโร่
ยามแล้งมีจิโร่บ่ใช่
โดย
บ่มีเด้ยามแล้งจิโร่มันก็ตายฮอดเดือนสิบมันก็ตายเบิดแล้วจิโร่
หาหอย หอยหอยเดือ
อืม
โกน
เนี่ยลำบากพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนาะในการนั่น เฒ่าผู้โอคือว่าเนี่ย การเจ็บการเป็น บ่ได้มีไผยังไงมันเจ็บมันเป็นหรอกเพราะว่ามันน่ะคำมีแต่คำได้เป็นเนี่ยก็ต้องมีเงิน บ่มีเงินเนี่ยมันก็ ยากอยู่ ว่าการใช้จ่าย
บ่แล้วลูกปะ มาทายจะถ่าย
อ๋อตู้เพิ่นอยากถ่ายพี่น้องเลยแล้วนั่นเดี๋ยวว่าเวียงสิจบคลิปเลยซะเนาะอาจังได้ก็อยู่ดีมีแฮงได้สิมาเยี่ยมใหม่อ่ะสบายดีแล้วน่ะ โดยอ่าเราปวดท้องพี่น้องเลย
ปวด
อืม โอเคพี่น้องเนาะ ไปเวียนเข้ามาเยี่ยมในตู้เพิ่น อ่ะ เอาพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุทุกคนเข้ามาเบิ่งมาชมนำกัน ขอให้กดไลค์กดแชร์แต่ต้นเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับทุกๆคลิปพี่น้องเลย กับความห่วงใยหรือว่า ความ อุตนสงสารทางครอบครัวของแม่ตูทาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ ทางเวียงเองได้เข้ามา เยี่ยมมายามเมืองเพิ่น อ่ามาอัปเดตเบิ่งกับทีมงานนี่แหละมื้อนี้เนาะเพิ่นมีเครื่องของมาฝากมาต้อนอ่าทางน้องๆเพิ่น หมู่บ้านเพิ่นก็ ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เติบอยู่พี่น้องแต่มันเป็นบ้านริมทาง ริมถนนดำเนาะพี่น้องเนาะ ถนนใหญ่พอดีทั้ง แม่ตู้เพิ่นปวดท้องเนาะพี่น้อง ทั้งแม่ตู้เพิ่นปวดท้องแล้วก็ทั้งให้ทั้งบ่เวียงออกมากินกระบอนขี่กระบอนหรือว่าอันพวกอัน ข้าวน้ำชำปลามายังนี่ เฮ็ดแล้วก็ไว้หม้อนำกันเลยนะพี่น้อง หม้อจักมันบูดมันเสียแน่ไรเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยดูต้นของชานอยู่พี่น้องเลยเนาะ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละเราเวียงเองก็สิขอจบลงไปก่อนถ้าว่าผิดพลาดกันได้ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบัดสุขุทุกคนเด้อเนาะ